สวัสดีครับ มื้อนี้ สิมาแชร์ประสบการณ์ มาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ผู้อยากดีดพิณเป็นเบิ่งเลยเด้อครับเด้อครับ บ่แม่นสอนเด้อครับ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมก็พอสิได้บอก ได้วันเถาว่า เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดแบบง่ายๆให้มันดีดพิณเป็นให้มันเป็นนะครับ ดีดเป็น ครับผม <coughs> เฮ็ดง่ายๆแบบบ้านๆเฮาล่ะครับ เอาตั้งสายครับ มีลามี สายแรกมีครับ <coughs> สายสองล่า สายสามมี มีต่ำครับ ร่วมกันเป็นมีลามี เราขวดหนึ่งเราขวดหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้นะครับ มีพิณแล้วก็อยากให้ ซื้อตัวนี้เด้อครับ จูนเนอร์แนวตั้งสายกีตาร์มันสิเป๊ะเลยครับ คันบ่ทันมีก็ บ่เป็นหยัง ตั้งมีลามีขึ้นมากะ มาเบิ่งตัวนี้ว่ามันถืกบ่นับมาช่องที่5กดสาย2เบิ่ง อันสาย2กับสาย1น่องกันไปนำกันได้นี่แม่นครับ โอเคเล่นได้ สาย3นี่ มากดช่องที่4ดีดใส่สาย2มันจะเป็นคุมลุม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  นี่จุ่มใจจุ่มใจนี่2นี่ สาย2มาดีดใส่สาย1นี่ จำได้เนาะครับเนาะกด สาย2ช่องที่5ดีดสาย2กับสาย1ใส่กัน ครับให้มันคล้องกันคล้องกัน ครับ บาดที่นี่สาย3ให้มากดช่องที่4มันจะเป็นคุมลุมคุมลุมคุมลุมตัวนี้มันจะเป็นจุ่มใจจุ่มใจจุ่มใจ รวมแล้ว3เส้นมันจะเป็นเหล้าขวดหนึ่งเหล้าขวดหนึ่งครับ นั่นเหล้าขวดหนึ่งคืออยู่ดีเนาะครับ <coughs> อ่ะ พิณก็มีแล้วเคงก็เคงเป็นแล้ว อ่ะ เริ่มแรกที่สุด ของการดีดพิณ ผมก็เคยลองมาคือกัน ตัวนี้ ดีกว่า เป็นค่อยดีกว่าที่ ผม สอนเด็กน้อย สอนลูกสอนหลาน มันเป็นไว้ครับ มือที่แรกก็เอาจังซี่แหละครับตั้งสายแล้วก็ให้เล่นเอา เฮ็ด ดีดสายหนึ่งครับนี่ นี่มีนี่ว่าเลยครับนี่เขาจำได้แล้วมีนี่เสียงมีนะครับหนึ่งมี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  มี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  สายพิณนี่คันเฮาดีดซื่อนี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนี่ครับ ดีดนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งนี่ ดีดนี่ก็เสียงหนึ่งนี่ มองสุดมองนี่พอดีครับนี่ นี่ครับเลือกเอาเลยนะครับมักมองใด <coughs> เอา ดีดสายเป่าสายหนึ่งครับ มี มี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  จำได้คักๆเนาะครับเนาะนี่เนาะมีเสียงมีนี่ มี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 สายสองลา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  บ่จับหยังครับ สายสามมี มีต่ำครับ <coughs> นั่นเห็นบ่ครับ เฮาได้แล้วสามตัวแล้วเด้ สายเป่านี่มี ลา มีเสียงที่สาม อ้าวบาทที่นี่ เริ่มครับบาทที่นี่เฮามาดีดลงครับ นี่มีแล้วครับนี่ มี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  มีมีมี อันนี้เฮาได้แล้วเนาะครับเนาะมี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  อ้าวต่อไปครับ แหมเอาละดิครับบาดนี้ ลงขึ้นลง เห็นไหมครับ บ่ต้องจับหยังครับ มีคือเก่าแหละครับห่างเป็น ลงขึ้นลง มาสายที่สองก็เฮ็ดคือกันครับ บ่จับเลยครับปล่อยเลยข้างเทิงบ่มีหยังเลยครับ สายแรก สายสอง สายสาม นาน เริ่มแล้วเด้ครับบาดนี้มันเข้าแล้วเด้ <laughs> เห็นบ่ครับ ตั้งแต่จากบ่ทันเป็นอีหยังกับบ่ทันได้เคยเฮ็ดอีหยังนี่มันสิซึมซาบนะครับ เอาจนกว่าเฮาสิพอใจอะครับนี่ มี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 อยู่นี่ สายสองครับ สายสามครับ มาที่นี่มา สายหนึ่งเขาก็ได้แล้วเนาะครับเนาะ ทวนครับ เทียแรกมันลงเนาะครับเนาะดีดลงอย่างเดียวมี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 ลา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 มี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  แถวสอง ข้อสองมันเป็น นั่น ลงขึ้นลง เอาจับปีกจับจังสี่นะครับ ใช่ละ จับจังสี่ จับ คือจับไอ้ อิหยังอะเขาเอิ้นนั่น น้ำยาลบความผิดแหมครับ คิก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 จังสี่วันดอกครับ บ่ต้องเอาปลายมันลงด้วยครับเอาไล่ป่านมันลง เนี่ยอย่าจกเข้าไปเลิกครับ ครับฟังเสียงมันสิม่วนกว่ากันหาเบิ่งเอาครับ อ้าวแล้วทวนครับตอนแรกลงเนาะครับเนาะ สอง ครับเอาสามครับบาทที่นี่ มีมีลา เส้นที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง ได้ป่ะครับ ตอนแรกมันหนึ่งอันที่สองเป็น อันที่สามเป็น เอาทวนไหมเนาะครับเนาะเอา อันที่แรกมันเป็น อันที่สองมันเป็น อันที่สามมันเป็น มาเล่นไอ้แถวไอ้เส้นที่สองนำครับ มีมีลา กลับไปอันนึงไม่ครับบัดที่นี่ อ้าวเป็นจังไดครับ งงบ่บ่งงเนาะครับบ่งงบ่งงผมว่าบ่งงเอาไหม เอาเพื่อความแน่นอนเนาะครับเนาะ บ่มีผู้ใดเป็นมาแต่ในท้องดอกครับคอยเฮ็ดไปเฮาสิก้าวไปทีละก้าว ก้าวอย่างมั่นใจจังค่อยบ่มันยังค่อยบ่ได้ถอนมาไอ้ถอยหลังมาก้าวใหม่ คือผมนี่ เสียเวลาไปหลายปี ผมสิบ่ให้พี่น้องเสียเวลา เอาให้มันเป็นคักๆเลยครับ ลองครับเอาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ลองมาเอาอันสายสองกันนะครับบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม นั่น เป็นยังไงครับ งงบ่ เอางงเอาไหม <laughs> บ่ยากบ่ยากใจเย็นๆครับโอ้ยมันบ่ได้เว้ากันเนาะครับเนาะ มันหั้งดีอย่างหนึ่งครับอยู่ไกลปานใดก็ได้เบิ่งได้ บ่ได้เฮาก็กลับมาเบิ่งใหม่ครับเอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มาเส้นที่สองครับหนึ่ง สอง สาม นาน <laughs> ดีดดีดเฮาบ่ทันได้นับหยังครับเฮ็ดให้มันคุ้นเคยซะก่อนเฮ็ดดู๋ๆครับ เฮ็ดดู๋ๆคันอารมณ์บ่ดีอย่าเฮ็ด นี่คือการเริ่มต้นครับ ตั้งแต่เฮาบ่ทันมีพิณก็ยังบ่ได้ส่ำนี้ดอกครับคันมีแล้วได้ส่ำนี้ก็ อดเอาจักหน่อย ก็พอไปได้ครับ เอาพื้นฐานให้มันแน่นซะก่อนครับ ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ผู้อยากดีดพิณเป็น ใจเย็นๆครับใจเย็นๆค่อยๆเฮ็ดไปมันยังค่อยบ่หลงบ่ลืม ครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีนะครับ